สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้พี่สิริก็จะพาเพื่อนมาอัปเดตดูต้น แตงไทยเนาะต้นแตงไทยที่พี่สิริเอาเม็ดมาหว่านเอาไว้นะคะ ก็ หว่านไว้ก็ ถึงวันนี้ก็น่าจะ ประมาณ10 กว่าวันนะ น่าจะประมาณ10 วันได้นะคะ คราวนี้ ดินที่บ้านพี่สิริเนี่ยจะเป็นดินที่ พื้นที่ตรงนี้นะคะเพื่อนพี่สิริเคย ปลูกเป็น ต้น ยูคาลิปตัสนะคะ ยูคาลิปตัสเนี่ยพอปลูกลงดินแล้วจะทำให้ดินเสื่อมคุณภาพนะคะเพื่อนจะทำให้ดินเป็นดินดานนะเป็นดินดาน เนื้อดินดานก็จะแข็งเนาะเพราะว่า ก็ ต้นยูคาเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยยูคาลิปตัสเนี่ยปลูกพื้นที่ที่ใช้ปลูกเนี่ย ดินจะเสียนะดินจะเสียเพราะฉะนั้นเวลาเราจะปรับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เคยปลูกต้นยูคาแล้วเนี่ยนะคะมาให้มาปรับเนี่ยเราต้องบำรุงดินเนาะบำรุงดินด้วยการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะนี่เพื่อน จุลินทรีย์น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะแล้วพี่สิริก็จะใช้น้ำซาวข้าวนะคะน้ำซาวข้าวที่พี่สิริเก็บเอาไว้ทุกวันนะ แล้วในดินเนี่ย พี่สิริจะปรุงดินด้วยวิธีการก็คือเอาปุ๋ยคอกเนาะปุ๋ยคอกแล้วก็ ปุ๋ยจากดินของขุยไผ่นะคะเอามาผสมที่จะลงปลูกพืชนะผสมดินก่อนนะคะขุดหลุมแล้วก็ผสมดินแต่วันนี้ พี่สิริใช้หลุมเนาะทำเป็นหลุมเพาะเนี่ยตรงนี้นะธรรมชาติเลยนะ ก็ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะก็เมล็ดโรยลงไป นะก่อนที่จะเอาเมล็ดโรยลงไปพี่สิริเอาน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะราดพื้นดินก่อนนะแล้วก็โรยเมล็ดสับดินแล้วก็โรยเมล็ดลงไปนะคะแล้วก็ใช้ดินขุยไผ่ผสมดินแล้วก็เพาะ อันนี้เป็นแตงไทยนะเป็นแตงไทย ก็พี่สิริก็เอามา พี่ชายนะพี่ชายลูกพี่ลูกน้องก็ไปปลูกเอาไว้แล้วก็เอามาให้พี่สิริกินแล้วปรากฏว่า กินแล้วมันอร่อยเนื้อสวยนะคะคือแตงไทยผลนี้พี่สิริถ่ายทำเป็นรสช่องกะทิแตงไทยที่ช่อง พี่สิริคิทเช่นนะคะ แล้วก็เก็บเมล็ดมาแล้วก็เอามาเพาะนะเพราะว่ามันกินอร่อยนะรสชาติอร่อยเอามาเพาะเสร็จแล้วก็เนี่ยนะประมาณ10วันนะประมาณ10วันก็เกิดเนี่ยต้นกดเกิดขึ้นมาแบบนี้เนาะแล้วเสร็จแล้ววันนี้พี่สิริก็จะเอา ตัวช่วยบำรุงดินก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและก็น้ำซาวข้าวนะ ก็จะมารดราดนะคะมารดราดบำรุงดินนะเพื่อเป็นการเพิ่มมวลจุลินทรีย์ให้กับดินแล้วก็เป็นอันนี้คือสูตรสำหรับระเบิดดินเลยนะจุลินทรีย์ระเบิดดินนะคะเนี่ย นะคะก็เป็นการเพิ่มมวลจุลินทรีย์นะเพิ่มมวลจุลินทรีย์ในดินเพื่อให้จุลินทรีย์ได้ไปกระตุ้นเอนไซม์ นะการ มวลอินทรีย์ที่อยู่ในดินนะให้เกิดการย่อยสลายเอนไซม์ขึ้นนะคะให้ มีแร่ธาตุสารอาหารที่จะไปบำรุงต้นเมล็ดพันธุ์ของแตงไทยนะคะอันนี้ยังเป็นต้นกล้าอยู่นะพี่สิริก็จะใช้วิธีการใช้มวลจุลินทรีย์จากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเพื่อไปขยายรากนะขยายรากแล้วก็เป็นการแตกยอดแตกดอกออกผลนะคือการขยายรากนะเพื่อให้ รากได้ขยายตัวทำงานได้ดีขึ้น ในเมล็ดกล้าของต้นกล้าของ แตงไทยนะคะเพื่อนเนี่ย อันนี้ก็ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1 ลิตรนะแล้วก็น้ำซาวข้าว นะน้ำซาวข้าวพี่สิริก็ใช้แทนน้ำเลยนะคะเพื่อนนะ นี่ก็จะนำมา ลดราดเพื่อขยายรากนะขยายรากของแตงไทยนะคะใครที่อาจจะไม่ต้องใช้กับแตงไทย ต้นกล้าอย่างอื่นก็ใช้ได้เนาะ ก็ลดราดลงไปนะคะอันนี้ดินยังชุ่มอยู่นะคะเพื่อนเพราะว่าเมื่อคืนเนาะเมื่อคืนก็ฝนตกค่ะเพื่อนเมื่อคืนฝนตก นี่เห็นไหมคะ เมื่อคืนฝนตกพี่สิริก็เลยใช้ น้ำมวลจุลินทรีย์นะเพื่อการขยายรากนะคะ นี่ ค่ะ อันนี้ก็เป็นการปลูกแบบอินทรีย์แบบธรรมชาตินะคะเพื่อนไม่ต้องมีวิธีการไปปรุงแต่งมอสเพื่อมาเพาะเมล็ดพันธุ์อันนี้คือปลูกแบบธรรมชาติแบบ โบราณเลยนะคะโบราณที่ คนชาวบ้านชาวสวนที่ปลูกเลยนะคะแล้วก็อันนี้เมล็ดกล้าเพียงแค่10 วันนั้นเพื่อนนี่10 วันนะ อ่ะเดี๋ยวเราก็มาดูผลนะว่า ต้นกล้าเหล่านี้จะเป็นต้นพันธุ์ที่จะเป็นแตงไทยให้เราได้เก็บกินหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าพี่สิริก็ จะมาอัปเดตให้เพื่อนได้รับชมนะได้รับชมอยู่เรื่อยๆว่าจะมี ต้นพันธุ์ของแตงกวาที่เราจะเก็บกินหรือไม่นะพี่สิริก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวพี่สิริพาเพื่อนไป ชมสวนนะชมสวนของพี่สิรินะคะอันนี้ก็สายแล้วนะเพื่อนเนาะตอนนี้ก็เวลาอยู่ประมาณ 11 โมงนะคะวันนี้แดดดีมากนะคะเพื่อนนี่ นี่คืออันนี้เป็นฟักเนาะ ฟักแฟงนะ ฟักแฟงนะก็เป็นอันนี้ตั้งแต่ต้นพันธุ์ที่ พี่สิริมาคือ พี่สาวเนาะพี่สาวลูกพี่ลูกน้องก็ให้ดูแลสวนเนาะให้ดูแลสวนก็ได้ปลูกเอาไว้นะปลูกเอาไว้ก็เป็น ได้เก็บพันธุ์เก็บลูกกินนะนี่ติดลูกเห็นไหมคะ ติดเยอะมากนะคะที่หลบๆซ่อนๆเป็นอะไรที่ แปลกกับ ฟักแฟงนะเขาชอบซ่อนตัวนะซ่อนแอบ นะซ่อนแอบในการที่จะติดลูกนะจะซ่อนตามใบนะตามใบเขาจะสร้างใบมาเป็นพุ่มใหญ่ๆนั่นเพื่อนนะฟักก็เหมือนกันนะฟักทอง นี่ อันนี้เป็นฟักแฟงทั้งหมดเลยนะที่ขึ้นอยู่ตรงข้างหน้า นี้นะคะเพื่อนนะพืชจากธรรมชาติสวนอินทรีย์ของบ้านพี่สิรินะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ อันนี้นะส่วนตรงนี้ นี่นะเป็นมะม่วงที่ พี่สิริเอามาจากที่กรุงเทพที่เพาะด้วยเมล็ดพันธุ์นะคะ นี่เป็นมะม่วงนี่มะม่วง อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บมาจากที่กรุงเทพนะคะแล้วก็เอามาปลูกนะมาปลูกที่บ้านสวนนะคะ แต่ยังไงก็ นี่นะคะ กับ ต้นกล้าของแตงกวาเนาะ ตอนนี้ต้นกล้าก็เริ่มเติบโตเนาะมีใบแตกใบออกมาแล้วนะนี่ แต่อันนี้เป็นใบจริงเนาะนี่คือใบเลี้ยงใบกลมๆนี่ไงคือใบเลี้ยงนี่คือ ใบจริงที่ จะเติบโตออกไปนะคะอันนี้เป็นแตงไทยนะเพื่อนเนาะ คราวนี้เนี่ยก็ยังมีพื้นที่ว่างอยู่ก็เลยจะปล่อยให้เขาเกิดตามธรรมชาตินะคะเกิดตามธรรมชาติ เดี๋ยวพี่สิริก็อาจจะต้องขยายไปสัก ประมาณ3กลุ่ม3หลุมนะคะให้เขาได้ ขยายออกเพราะว่ามันอาจจะเยอะเกินไปเนาะ ถ้าอยู่เป็นหลุมเดียวเลยจะเยอะเกินไปนะคะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็ พี่สิริก็ขอฝากช่องนะคะ ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะถ้า ใครที่คิดว่ามีสาระและประโยชน์นะคะก็กดแชร์นะคะกดแชร์ให้เพื่อนๆชาวเกษตรอินทรีย์ที่ ยังไม่รู้วิธีการที่เราจะ ช่วยต้นพืชพันธุ์ที่เป็นต้นพันธุ์ ต้นกล้านะให้เขาได้แข็งแรงอย่างไรนะคะบางคนปลูกพืชในกระถางนะคะเพื่อนถ้าต้นกล้าได้เกิดขึ้นมาประมาณ 7-10 วันนะให้ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและน้ำสาวข้าวนะคะก็เป็นปุ๋ยที่เราหาได้ง่ายๆนะโดยที่เราไม่ต้องไปหาซื้อเพื่อเพิ่มต้นทุน นะในไร่สวนหรือในครัวเรือนของท่านนะเป็นการใช้ปุ๋ยอินทรีย์แบบง่ายๆไม่มีต้นทุนนะไม่มีต้นทุนที่เราจะ ไปทำปุ๋ยนะคะเราสามารถได้น้ำสาวข้าวเราก็เก็บมาจากที่ครัวเรือนของเรานะคะเรา ก่อนหุงข้าว เราสาวข้าวก็มีน้ำข้าวนะใช้น้ำข้าวเปล่าก็ได้นะถึงท่านจะไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้น้ำข้าวผสมกับ ไข่1ฟองนะคะไข่1ฟองแล้วก็ชูรสสัก1ช้อนชานะคะแล้วก็ลด ลงไปในต้นกล้าที่ท่านปลูกไว้ในกระถางนะคะเพื่อขยายรากนะเพื่อกระตุ้นการ แตกยอดนะของต้นอ่อนนะคะเท่านี้เองนะคะเพื่อนนะก็ได้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ท่านสามารถที่จะทำเองได้ซึ่งไม่มีแต่บ้านเรานะคะสำหรับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยออร์แกนิกนะคะก็มีนิยมใช้กับชาวต่างประเทศที่ ทางแถบอเมริกาหรือยุโรปที่เขาอยู่ตาม ไม่ได้อยู่ในเมืองเขาอยู่ตามเมืองข้างนอกๆออกไปนะเขาก็นิยมใช้ปุ๋ยออร์แกนิกที่ทำขึ้นเองนะอย่างเป็นน้ำต้มมันเนี่ยก็เขาก็สามารถที่จะเอาน้ำที่ต้มมันเนี่ยไปรดราดต้นไม้นะก็คือออร์แกนิกที่เขาสามารถที่จะทำเองได้จากธรรมชาติในครัวเรือนของเขานะคะเพื่อนเพราะฉะนั้น เรานะคะ เป็นเกษตรอินทรีย์ที่อยู่ประเทศไทยนะคะอยู่ประเทศไทยที่มีธรรมชาติอยู่ยังคงอยู่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นนะก็มาช่วยกันนะก็มาช่วยกันนะเพื่อ อนุรักษ์นะอนุรักษ์ความเป็นธรรมชาตินะความเป็นธรรมชาติความเป็น เกษตรของไทยนะเกษตรของไทย นะก็ มาช่วยกันนะคะโดยที่ไม่ต้องไปซื้อหานะไม่ต้องไปซื้อหา ปุ๋ยที่มีราคาสูงนะคะเพื่อนนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วก็มาดูว่าพี่สิริจะพาเพื่อนมาทำอะไรที่เป็นสาระและประโยชน์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆ